ซอยนี้ทั้งหมดเหรอ บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
ก็มาหาดูนะครับบ้านไหนมีน้ำขัง
บันทึก
เล็กๆน้อยๆก็จะ
ไอ้ ไฟฉายเหรอเจ๊
หาไฟฉายมาส่องดูว่ามีลูกน้ำอยู่ในตุ่ม อยู่ในภาชนะ
นี่ค่ะ
ไหมนะครับก็เจ้าหน้าที่ก็จะพามา
อย่างนี้ถือว่าภายนอกนะคะ
ให้รู้ให้รู้
นอกตัวอาคาร
ใครเป็นคนจดคนนี้เหรอ
พอเราดูอย่างนี้ค่ะนี่
ไม่เป็นไร
เราก็จะดูว่าอ๋อมีไหม
ไม่เป็นไรมีคนจด บ้านเลขที่174ใส่ข้างหน้าเลยบ้านเลขที่
ต้องไฟฉายส่องรูนะครับ
แต่ขออนุญาตใส่ทรายเรามี
ไฟฉายส่อง
ขอดูวิธีส่องนะ
ทรายไหม เรา
เปิดได้ยังไง
ใส่ทรายได้เนาะ เอาทรายเราอยู่ไหนล่ะเจ๊
เอาขอถ่ายรูปหน่อย
เรามีทรายไหมของตัวเองไง
โอ้ยเหยียบคน
พี่เอาทรายมาเอาทรายมา
มองไม่เห็นเลยว่ะ
คือถ้าอย่างเงี้ยจะยากเพราะว่าแสงมันสะท้อน แต่เดี๋ยวเราดูข้างใน
แล้วไม่มีใครถ่ายรูปเหรอ
จ้า
นี่ไงกำลังถ่ายอยู่
ข้างๆก่อน
ใช่พอด้วย เอ้ยเผื่อมันแอบอยู่
วิธีเรา
อันนี้ประมาณกี่ลิตรครับพี่
ประมาณ
20ใส่กี่ช้อนจ๊ะ
เอาใส่ไม้ใส่ไม้
สองช้อน
สองช้อนเก่งมาก
โอเค ใส่
ปล่อยปลากินลูกน้ำ
มาใส่ 3 ช้อน
โอเค อาค่ะ
<laughs>
ลุงต๋องเป็นคนใส่ลุงต๋องเป็นคนใส่
เอาจะใส่มาจะใส่ให้นะ
โอเคนะ
ลุงต๋องใส่ยังไงวิธีใส่ที่สอนแล้ว
คือใส่แบบ
ใส่ยังไง
ถ่ายวิดีโอยาวๆเลย30 นาที
มาแบบมั่ง
เอา
แบบ
เอาอีกช้อนนึงเอาให้หมดช้อน
หมดไม่หมด
เอาให้หมดเลยเอาหมดเลยหมดช้อนเลยแล้วก็เอาใหม่เพราะว่าเราใส่อย่างน้อยสองช้อน
เดี๋ยวเข้าปากเลย
สองช้อน ใส่ไว้แล้วอยู่ได้กี่เดือน
สรุปว่านี่
อยู่ได้กี่เดือนคะใส่ไว้อะ
ไม่พบ
ความหมดเลย
3 เดือน
3 เดือนโอเค เดี๋ยววันหลังให้ทำแบบสอบถามอีกรอบหนึ่งต้องตอบได้นะ
ใส่ซอยในน้ำ อยู่ได้3 เดือน
ลืม
อันนี้นับ
3 เดือน
หนึ่งเป็นภายนอก
ภายนอกเอาไปเราไปภายในกัน
ภาชนะภายนอกนับหนึ่ง ข้างในตรงไหนเขาให้ดูเข้าได้ไหม
อันนี้อยู่ภายนอกนะครับต้องภายในก็ไปแถวๆด้านหน้าดู
ไม่พบหนึ่ง
ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับหาไปหา
เอาเป็นหลัง
บ้านเลขที่เนาะ174
บ้านเลขที่174ขออนุญาตมาครับ
เป็นบ้าน
ขออนุญาตมาดู ลูกน้ำ
มีน้ำเนาะ
ไม่มีน้ำ
อันนี้ถ้าอยู่ข้างนอกอะแป๊บเดียวก็จะมีน้ำแต่บังเอิญว่ามันอยู่ในบ้านนะ
อยู่ในบ้านความคงความขังไม่มีน้ำนะ
แต่หนูอยากจะบอกว่า ทำไมเราต้องเก็บบ้านให้โล่ง
ขออนุญาตก็ยัง บุกลุก
ถ้าเมื่อไหร่ที่ยุงกัดเราปุ๊บถ้าเราตีมันได้ตูดมันแดง
ก็จะมีอยู่
ไปแล้ววิดีโอไปเลย
เลยเห็นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราตีมันไม่ได้มันจะไปหาที่ฟักไข่ ฟักไข่พอมันมีช่วงไหนที่ตีแล้วตูดขาวเคยเห็นไหมคะนั่นคือแสดงว่าจากเลือดไข่เป็นไข่แล้วนะใกล้จะได้เวลาหาที่วางไข่ดังนั้นอะไรล่ะก็คือ
อ๋อ อ๋อ
อะไรที่แอบหลบมืดมืดมุมมุมอยู่ได้
เห็นคนมาเยอะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ดูไม่ทั่วนะเพราะจริงๆต้องดูในห้องเนาะห้องน้ำนะจากไปบ้านนะ ได้
แต่ว่า
บ้านผมไม่มีบ้านผมใช้
มาเร็วๆเร็วๆแป๊บเดียวแป๊บเดียว
สองหลังสองหลัง
แป๊บเดียวขอแรงขอแรง
บ้านเลขที่385
อาสาอาสา
ดูสิคะดูสิคะ
อันนี้นอกอาคาร
เอาไฟฉายให้ลุงต๋องดูก่อน
เอาไฟฉายใครมีไฟฉาย
ถือให้
ไหนไฟฉาย
นี่ไง
เปิดยังไงคะมันไม่
มันกดได้หลายอย่างค่ะ
มันกดได้หลายระดับ
เอารถหน่อยรถมอเตอร์ไซค์จะเข้า
ต๋องดูสิ
เอาใส่ไฟ
เคาะเคาะ
นี่ตัว
โอ้ย
จานรอง
แน่นอนอันเนี้ย
หน่อยสุ
อันนี้มี
มีไหม
อันนี้เราสามารถมีจานรองได้
มีเล็กน้อย
มีก็ถือว่ามี
ใ
ก่อสร้าง
มีก็ใส่เล็กน้อย ใส่ไปเลยครึ่งช้อน
เห็นเล็กน้อยพอปานกลาง
ค่ะมีไม่มีเราก็ใส่ไว้นะ มีไม่มีเราก็ใส่ไว้ อันนี้ใส่ช้อนเดียวก็พอ
ถ่ายรูปไว้ยังคะอันนี้
แล้วเรียบร้อย
ถ่ายอยู่
วิดีโอด้วย
ถ่ายวิดีโอ
เมื่อกี้ภาชนะนะภายนอกเท่าไหร่
จานรองกระถางใส่ให้หน่อยค่ะ
หนึ่ง
สองสาม
คิดถึงลุงจ้องอีกแล้ววันนี้
สามภาชนะ
สามภาชนะพบลูกน้ำกี่ภาชนะ
มีทุกภาชนะเลย
หนึ่งไม่พบสองนะจ๊ะ
อ๋อ มัน
ภายนอกนะ
เอาส่องดู
เอ้าแต่จะไม่เห็นนะ หนูจะแนะนำว่าถ้าเกิดเราใส่จำนวนไม่ได้เราแทรี่ไว้ก่อนหนึ่งสองสามอันนี้ไม่พบ
ไม่เห็นไม่เห็น
สามภาชนะพบหนึ่งค่ะ
อันนี้
สามภาชนะครบหนึ่ง
อันนี้ประมาณ
มันเรียกไข่ด้วยเลย
ประมาณ
รถมาค่ะ
ประมาณ5 ลิตร
ใช่เขาเรียกไอ้ขี้ไข่ด้วยยุงอ่ะใช่ไหมโอ้เขาเรียกขี้ไข่ด้วย
ทีนี้มาทางนี้ค่ะ
ใส่หมดยัง
ใส่แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มาดูทางนี้มาดูทางนี้
อยู่ไหนไฟฉาย
ไฟฉายแดดส่องแดดส่องเห็นอยู่แดดส่องเห็นน่ะ
ขอทรายหน่อยเลย
ใช่ไหม
มองไม่ชัดมองไม่ชัด
อ๋อเดี๋ยวรอไฟฉายก่อนนะครับ รอไฟฉายมาส่องดู
ไฟฉายมาอันหนึ่งที่หมอจอมก็มีไง
ต้องเอาไฟฉายมาส่องดูครับว่ามันมีลูกน้ำหรือเปล่าในซอยนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับสัญจรไม่สะดวก
จริงๆน้ำมันสะอาดเห็นไหมน้ำนิ่งเนาะน้ำใสน้ำนิ่งก็ใส่ช่องดูมีไหมแต่ว่าไม่มีเนาะ ไม่มี
แต่โรยไว้ก่อนก็ดี
ไม่มีแต่ต้องใส่ค่ะ มีไม่มีเราใส่หมดนะ
กันไว้ไข่
อ๋อครับไข่กันไว้เนาะครับ
ขอทรายหน่อยแล้ว
หลบมาหลบมาก่อน
อ้าวรถมา
ทรายคือถ้ามีน้ำจะมีลูกน้ำหรือไม่มีลูกน้ำใส่ทรายไว้หมดนะคะ
พี่ถ่ายเป็นลูกนิ่มพี่ไปยืนตรงนั้นนะถ่ายเพนมาให้เจอทุกคนเลยค่ะ
โอเค ผมถ่ายไป 30 นาทีเลย
ใส่ทรายแล้วนะ
ใส่ทรายใส่ทราย
เป็นภาพนิ่งนะคะเป็นภาพนิ่งภาพนิ่งไม่ใช่วิดีโอ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่มีจ้าที่ขีดภาชนะภายนอกแล้วก็เขียนว่าไม่พบแล้วขีดตรงที่ไม่พบ
ยัง
ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วถ่ายหลายภาพเลย
สัตว์แม่ท่าเมื่อย
ขอช้อนคืนค่ะ
ถือไว้เลย
ถ่ายภาพนิ่งเป็น10ภาพเลย
แยกนี้ค่ะ จะมีแรงเยอะ
โอเคนะครับก็มา
เราไม่ต้องดูในบ้านเขาหรอก
ขอแยกนี้อีกหน่อยนะคะ
ต้องดูนะจ๊ะ
ไม่ใช่บ้านเราดูสิ
เราต้อง
อื่นเราไม่ต้องดู
แนะนำเขาบ้านเราเอาอีกหนึ่งบ้านแล้วกลับเนาะ
ค่ะ
โอเคครับ
บ้านเราต้องดูบ้านคนอื่นไม่ต้องดูหรอก
นี่ค่ะ
แนะนำเขาด้วยบ้านคนอื่นนั่นแหละเดี๋ยวจะมียุงมากัดเรานั่นน่ะมันบินได้ตั้ง100 เมตร
แต่บ้านผมไม่มี
ก็ขออนุญาตเข้ามาดูลูกยุง
ไม่มียุงเพราะบ้านอื่นเขาเลี้ยงหมา
นะครับ ภาชนะนี่ในร่องลงร่องน้ำในร่องลงร่องน้ำนี้เราใส่ไหม
เราไม่ใส่ทรายนะคะ แต่ว่าถ้าเราพอมีมันจะมีเป็นเม็ดเพราะว่าเรากะปริมาณไม่ได้เนาะ
โอเค
แล้วน้ำมันก็จะไหลออกไปเนาะ
โอเคครับ
ว้าวในบ้านใครคะ
ภาษาตะกี้ใครค่ะ
โอ้โหบ่อปลาด้วย นี่ต้องเลี้ยงปลาไว้กินลูกน้ำ
มายังไฟมายัง
แต่ว่าเลขที่เท่าไหร่เลขที่ลุงสิงห์เดี๋ยวไปดูด้านหน้า
นี่คนเหนือ
อ่า
ไม่มีแสดงว่าเขาก็ดูแลตลอด
ใช่ใช่
ไม่พบ
แต่ต้องใส่
เราก็ต้องใส่ด้วยนะครับใส่ป้องกันไว้นะครับ
นี่ไงนี่ไงจะให้ดูไหมกลับไป
เอา
เอาเลยครับ
ใบนี่ไงน้ำมันจะขังแถวนี้เนี่ย
โอ้อยู่ด้านใน
เนี่ยน้ำจะอยู่ในเนี่ย
ใช่นี่ไงอยู่ร่องใบเนี่ย
เราก็ต้องใส่โอ้บ้าน
แบบนี้เลย
บ้านดังนี้มีน้ำเยอะ ลูกน้ำคงเยอะนะครับ ผมก็ใส่เลย
ได้ เราอนุโลมเอา
เราใส่ป้องกันไว้เลย
อันนี้มีน้ำในกาก
ใส่ป้องกันไว้เลยนะครับ
มีบ่อน้ำไม่เป็นไร
แป๊บค่ะใช่ใช่มีถุงเดียวเหรอคะมันอยู่ใน
มีใครเอามาไหมแต่ว่าไม่เราบอกให้เขาเอาไว้เขาไว้
มีน้ำทุกกาบเลยเนี่ย
ใช่มีน้ำทุกกาบค่ะ
เออเขามีถ้ามีน้ำนี่ก็ใส่หมดเลย
ให้นะเดี๋ยวบ่อน้ำอันนี้บ่อน้ำเราไม่ใส่นะคะ เราไม่ใส่บ่อน้ำหรือ
บ่อน้ำมันน้ำเน่าก็ไม่ใส่
อันนี้น่าจะมีนะ
แต่ตรงนี้เมื่อกี้เราใส่แล้วเนาะ
แล้วบอกอ่างบัวแล้วอ่างบัวใส่เปล่า
อ่างบัวถ้ามันนิ่งแล้วน้ำสะอาดก็ใส่
จำนวน
อ่างบัวแล้วน้ำสกปรก
อันนั้นเรานับไปเลยกี่ร่องที่เราเห็น
อันนี้มีไหม
มีน้ำใส่แล้วมีก็
บางทีแบบนี้หนูก็ใส่กัน
ตัวใช่ไหมใช่มันต้องมีอยู่
นี่เนี่ยมาดูดิเนี่ย
นับ
อันนี้ใส่ยัง
ยังค่ะคุณลุงตองดูด้วยว่ามีไหมไฟฉายอยู่ไหนคะลุงตอง
ไฟฉายถ้ามีน้ำอย่างเงี้ยมัน
ไฟฉายไม่มีเคาะเคาะหน่อย
น้ำมันขัง
กระดุกกระดิกไหม
อันนี้รู้สึกไม่มี
ไม่มีเนาะก็ใส่ป้องกันไหม
ใส่ป้องกันทุกอันไม่ต้องใส่ตามเกณฑ์เลยค่ะหนึ่งช้อนโรยไป
โอเค
เดี๋ยวคราวหน้า
มีดิก
เดี๋ยวคราวหน้าพยาบาลจะเอาปลามาแจก
อันนี้มีค่ะ
<laughs>
อันนั้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้บ้านร่มรื่นอยู่จ้ะครับแต่
1 2 3 4
มีกระถางต้นไม้เยอะ
5ภาชนะค่ะ
ตรงนี้ด้วย
ไม่พบ4พบ1ใครเขียนตรงนี้เนาะโอเค
มันสนุก
ไม่พบ
6ค่ะ
สอนเนี่ย
6 7อันค่ะคุณหน่อยเพิ่ม
เพิ่มไปเพิ่มไปค่ะ
7อันนี่
ภายนอก7ภายนอก7ขีดไป7
อันนี้
เลยอันนี้ใส่ไป
มี
ใส่ไป3
แต่ว่า
ใหญ่
อันนี้คือที่
บ้านตรงนี้ก็มีร่มรื่นดีแต่
พี่ขอรูปนิ่งหน่อยอันนี้ขอรูปนิ่งก่อน
มีน้ำขังปลาโอเค
เทนะ
ครบหนึ่ง
โอเค1 2 3โอเคครับนิ่งนะครับ
โอเค
อีกเลยพี่ต๋องเหมือนมันกระถางใหญ่
จะเยอะ
บ้านหลังนี้ก็ร่มรื่นอยู่แต่
สองญาติ
มีอ่างน้ำเยอะก็ต้องดูแลพวกเรียกยุงลายนะครับ
เป็นนับรวม
ต้องหยอดยานะครับผม
อันเนี้ย
น่ารักจังเลยสนุกไหมคะไปอบรมเป็นอสสใหม่ได้เลยค่ะ
บ้านนี้สนุกเลยครับบ้านร่มรื่นดีแต่มีกระถางต้นไม้เยอะเราต้องดูแลพวกยุงลายด้วยนะครับ แล้วก็ต้องหยอด ให้ยุง
ยังไม่มี
ตอนนี้ก็
และอันนี้
ล็อกไว้ก่อน
มีปลาดีมากๆเลย
ผมไม่กลัวหรอกอสมผมแข็งขัน เดินหยอดตลอด
ช่วยกันไงเราก็ช่วยกัน
เจอทีไรก็หยอดลูกน้ำตลอด
บางทีมันถ้าทำไม่ถูกวิธีอะค่ะมันจะได้เนาะแต่ถ้าทำแต่ว่ามันไม่ ไม่ได้ประโยชน์เนาะโอเค
อสมก็เดินดูเดินตรวจ
ใช่แต่เราไม่อยากให้เป็นภาระของนี่ไงทุกคนต้องดูบ้านตัวเองใช่ไหม แต่ว่าอสมก็มีหน้าที่แจ้งข่าวประสานงานถ้ามีคนไข้หรือมีอะไรนอกเหนือจากคนในบ้านดูแลไม่ได้เอาไป
ทีนี้เราก็เที่ยงแล้วก็จะได้มา พักทานอาหารแล้วกลับมาที่โดมกันนะครับเมื่อกี้แล้วก็ไป แล้วเราก็กลับมาที่โดมของเรา นี่ ก็เดินกันกลับมานะครับ
ทำเก่งทำแต่ว่าการที่ทำเข้าไปอะไรไม่แต่อย่างน้อยๆขอให้ทำที่บ้านตัวเองนะ เราไม่ได้แบบว่าพี่มาเนี้ยพี่ต้องไปดูข้างบ้านให้หนู ติดบ้านนะไม่ใช่แต่อยากให้รู้ที่ดูบ้านตัวเอง แรงดูบ้านตัวเองถ้าเป็น โรค
พักเที่ยงกันรับประทานกาแฟกันได้เลยนะครับ เที่ยงแล้วก็มารับประทานอาหารกันได้เลยนะครับทุกคน
แต่ว่าก็ได้มีโอกาสไปฟังความรู้โน่นนี่นั่นแต่ว่าเขาจะสามารถส่งตรงถึงพยาบาลได้เร็วนะคะเพราะว่าอย่างหนูเนี่ยทำทุกอำเภอ เคหะไม่เคยปิดเปิด 24 ชั่วโมงพวกหนูก็พร้อมรับเหตุการณ์อยู่เสมอแต่ก็มีอะไรแบบเขาทราบข่าวก่อนถึงจะแจ้งเตือนได้เนาะเพราะฉะนั้นพี่ๆมีอะไร ไม่ทราบ คับข้องใจไม่รู้อะไรตรงไหน
ก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่
ยิงตรงหาพี่ๆอสสหรือว่า
ศูนย์กันทรลักษ์นะครับ
ชุมชนได้เลยเนาะเพราะว่าที่นี่เขาค่อนข้างจะ
ที่มา แนะนำ
เข้มแข็งแต่ว่ามันก็สิ่งแวดล้อมมันเป็นปัญหาใหญ่แล้วเพราะคนมันอยู่หลากหลายเนาะมีทั้งคนเช่า
กำจัดยุงลายไข้เลือดออก นะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
มีทั้งเจ้าของบ้านเจ้าของกิจการนะมันก็จะยากนิดนึงแต่ถ้าต่างคนต่างดูแลพื้นที่ของตัวเอง
ก็เอาเท่าน้อยก่อนนะครับผมสวัสดีนะครับทุกคน
มันก็มีปัญหาแค่ที่ส่วนรวมซึ่งที่ตรง